สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เป็นวันปีใหม่ สองพัน ยี่สิบสี่ ช่วงนี้เป็นช่วงประลองการแต่งตัวค่ะ
มีนักกีฬาอะไรบ้างฮะ
ตอนนี้มีฟุตบอลว่ายน้ำเป็น goalkeeper ค่ะ แล้วก็
Goalkeeper ใครเป็น goalkeeper
แล้วก็นักมวยค่ะ
แล้วคน
นักวิ่ง นักกีฬาพิเศษ เชิญพบกับนักกีฬาพิเศษได้แล้วในวันนี้
เอ๊ นี่นักอะไรปอยอธิบาย นักวิ่งนักวิ่งนักวิ่งอ๋อนัก วิ่งนักวิ่งนักวิ่ง ต้องแอโรบิกไม่ใช่เรานักแอโรบิกไม่ใช่เรา เราไม่ใช่ หนึ่ง สองไป ตูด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 แป้งตูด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  เวลา คิดนะคิดนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้เวลาคิดให้เวลาคิด โอเคพร้อมนะพี่ปูหันมาได้ครับพี่ปูคนเดียวนะ ปูดูนะครับ เอาจบยังจบยัง
ดันดัน ดันดัน ดันดัน
อะไรอีก
มาอยู่คนที่สอง
อะไรอะไร อ่า
เอาใหม่มา
อ่ะปู
ใจเย็นเราต้องใจเย็น หลักหลักร้อยนะ ดูตาดูตา มันต้องจูบไม่เป็น
เยอะซะด้วย
พอยัง
ไหนครับจุ๊บไหน จุ๊บ
นี่แกล้งเล่นจะอยากให้ทำ อ้าว จำจากแกไม่ได้หรือเปล่า
แล้วมือยัง
จำจำรักหน่อยไม่ได้
อ้าวไม่รู้แล้วไปหมดแล้ว
ไม่รู้หันไปไม่ได้เลย
แลบลิ้นแลบลิ้นอีกที
เห็นไหม
น้องจำรันมวยไม่ได้
แลบลิ้นเร็ว
เราชนะ
เฮ้ยเรายังไม่ได้เลยพี่ฟ้า ไปหัว
เอาใหม่เอาใหม่พี่พี่พี่สลับสลับเก้าหก สี่
เย้ ไม่ไม่คำตอบคือหกเก้าห้า
น้อง
เอาไม่ไม่ไม่หนูไม่ได้มองโซน sorry
ความเผ็ดลูก
เออเก้าร้อยเจ็ดสิบ แปด
ถูกต้อง ไม่มีจ้า ยังไม่หมดยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ
ไม่มองเลย
ไม่ได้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 
ไปทำนี่กับหลานก็ได้
ตามตัวช่วย
แรกเรียบร้อย แนว
ผิดมาตั้งแต่ต้นซอยเลยไง
แล้วก็
เจ็ดสี่แปด
เท่าไหร่นะเจ็ดสี่แปดผิดคำตอบคือแปดห้าเก้า
เก้าหกเก้า
มีเสมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไป no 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 ลบไปหนึ่ง
ลืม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 
เอาไปไป
ลืมเก้าหรือแปดไม่แน่ใจที่เขียนอ่ะ
เจ็ดสี่เก้า
เออเนี่ยปุ๊บได้
ทีนะครับเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสี่เก้าค่ะ
สี่เก้าหกครับ หน่วยหน่วยหน่วย ลืม ลืมลืมหน่วยเอาไปลืมเอา
เป๊ะเหรอ
มาต่อ
หนึ่งเก้าเก้า
หนึ่งเก้าเจ็ดพี่
เจ็ด
แสบจริง
เมื่อกี้เอาใหม่ได้ไหมครับ
เป็นไรอ่ะน้องตัวเองนะ พี่
คำตอบคือ
แปดเจ็ดแปด
แปดเจ็ดแปดถูกต้อง
ขอขอถ่ายรูปแบบนักกีฬาได้ป่ะ
ได้ได้ได้
รูปแบบนักกีฬา
น้ำใจ
ดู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 แม่ดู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 แม่
ถ่ายรูปแบบนักกีฬา
กล้องไหนกล้องไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เรียกว่าอะไร
ปีนี้ได้แม่บ้านทั้ง
พักนิ้วว่า
ปั่นพระกี่นิ้ว
ไม่มีงองูเลยแม่แม่
อ่ะคำตอบสุดท้ายแล้วแม่แม่เรียกนี่ว่าอะไร แม่เรียกว่าอะไรแม่เรียกว่าอะไร
อะไรไว้ใส่น้ำแม่แม่
แม่เรียกว่าอะไร
ที่ปั่นพระคีริ้วแม่
เรียกว่าอะไร
เนี่ยมันถูบ้านได้น้ำถูบ้าน
ใส่น้ำถูบ้าน
ไม่มี
ไม่มีงองูโดนสองร้อย หนึ่ง
ใครใช่เจมาก
หนึ่งแปมปอยครับแปมปอยครับหนึ่งสองสามไป มือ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 ไม่ได้มือไม่ได้
ใจไม่ดี
ไปยกสูงสูง
พี่หัวเราะมันก็หนีพี่
เอาไปแล้วไป เสาสูง
การที่รีบเลยรอบเดียว
ไม่ได้ ยังไงพูดไม่ได้ไอ้ไอ้ปีนพวกคู่ยังแม่งตกจริง ปอยไม่ดูเลยอะ
อะไรเล่าอะไรเล่า นิสัยไม่ดี
หนึ่งสองสามไป
เฮ้ยแมว
ไปไม่จ่ายไป
มันไม่มา
หนึ่งสองสามไป เฮ้ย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 
เอาเร็วเร็วเนาะ
น้องน้องน้อง
แม่แม่แม่ก็ขามันเป็นที่เดียวเลยความเร็วเร็ว
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้อง
เฮ้ยพี่แม่
น้องพามช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เออ เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามไป โอ้
อาเสมอ
เดี๋ยวหมดเวลา